พอได้มีผักกินผักลวกเนาะ หัวเขานี่สิส่ำนี่ตลอดเด้อค่ะเด้อ คันต้นใหญ่แน่ก็สิหัวใหญ่แน่เนาะพี่น้องค่ะ มีพี่น้องว่าหัวเป็นยังไงคะ หัวสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ คันเฮาตัดบ่ฮอดเหง้าบ่ฮอดหยังก็บ่ตาย ปีหน้าก็ขึ้นใหม่คือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ต้องกลัวมันตายนะคะ เพราะว่าเฮาตัดเอาแค่ต้นมันค่ะ หัวยังอยู่ในดินเด้อค่ะเด้อ หัวยังอยู่ในดินเหมือนเดิม โอ้ เสียงกะสั่นเด้ เดี๋ยวสิเอาหัวให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นว่า มีหัวไหมคะ ขอดูหน่อยว่าซั่น สิเห็นเพิ่นของก็มา เข้ามาเบิ่งนำพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ หัวเขาเจ้าฝังอยู่ในใบไม้โดน ฝังอยู่ในเลิก ต้นก็สิอวบดีค่ะ ต้นก็จะอวบดี <laughs> ทางนั้นจ่มให้ฝนแล้ว บ่แม่นอยู่เมืองไทยเด้ ถ้าฝนเซาบ่ได้กินหยังแหละ ตั้งแต่ผัดมาแต่เมืองไทย อั่น บ่ทันได้พ้อแดดจักมื้ออยู่ พี่น้องเอ้ย พ้อเทื่อละชั่วโมง เขาว่าบ่ายโมงบ่าย 2 มันสิแดดออกอยู่ว่าซั่น บ่ว่าแต่แม่ เด็กน้อยก็ไคแน่แล้วพี่น้องค่ะ ก็ผิดแต่ว่าฟื้นฟูร่างกายเนาะ ก็บ่เข้าใจว่าแต่ละคนภูมิต้านทานบ่คือกัน ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นเป็นแค่ 3-4 มื้อเพิ่นก็เซา อันนี้ 3 อาทิตย์เนาะค่ะ 3 อาทิตย์ เพราะว่าเซาแล้วแล้วก็ยังเป็นร้อนๆ หนาวๆ เป็นร่างกายบ่คือเก่าพี่น้องค่ะ เป็นร่างกายไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องดูแลเจ้าของแน่ โอ้ ได้ขี้ตมขึ้นมาก้อนบักใหญ่